เพราะมันเป็นแบบงานแบบ coding เป็นแบบแนวแบบวิทย์วะนิดนึง
ก็คือปฏิบัติ
ใช่ปฏิบัติเลยผมก็จะแบบหัวจะปวด <laughs> หัวจะปวด
แต่ภาพที่ออกมาดูเหมือนเราไปทำคอนเทนต์มากเลยนะ
อ๋อก็แบบเป็นช่วงพักเบรกครับผมใช่ก็แบบอาจจะแบบถ่ายรูปในบริษัทบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ใช่ทำงานเกี่ยวกับ
เป็น programming เป็น coding ครับผมพวกเกี่ยวกับการแบบจัดการเว็บไซต์ใช่ สร้างโปรแกรม
แต่อยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวเหรอ
ใช่เป็นแบบนั่งนั่งแบบนั่งนั่งแบบสิงไปในห้องนั้นอะปุ๊บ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 ใช่
คือต้องคอยเขียนโค้ด
เขียนโค้ดครับผมใช่ ก็ปวดหัวดีครับสนุกก็มีมุมสนุกกับมีมุมปวดหัวใช่
จริงมันเป็นไงบ้างกับสร้างความใหม่ที่เราไม่ได้ไปเคยรู้จัก
อ๋อ coding ใช่ไหมฮะจริงๆก็ไม่ได้ใหม่มากเพราะว่าผมก็เรียนมาทางคอมอยู่แล้ววิศวะคอมใช่อย่างที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างใช่ครับผมจริงๆก็แค่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมแบบจากเพื่อนเป็นแบบพนักงานอะไรอย่างเงี้ยใช่
เขารู้จักเราไหมเขารู้จักเรา
อะไรนะ
เขารู้จักเราไหม
เออไปวันแรกไม่มีใครเลย <laughs> ไม่มีคนในออฟฟิศใช่แต่ว่าแบบ
อ้าวเราไปวันหยุดเหรอ
ใช่เราไปวันหยุด
ยังไงดัง
ใช่
จริงเหรอ
คือเราไปวันหยุดใช่แต่ว่าหลังจากวันนั้นน่ะก็จะเป็นแบบ
เออจริง
work from home ใช่ก็จะแบบ assign งานมาก็ไม่ได้เจอใครเลยใช่
แล้วได้เจอแล้วได้เจอใครยัง
ยังเลยฮะเจอแต่เพื่อนเพื่อนในร่วมชั้นครับผม
เอาที่ไปฝึกด้วยกันน่ะนะ
ใช่
แต่ยังไม่เจอพี่ๆในบริษัทเลยเหรอ
เออก็เจอบ้างครับเจอบ้างแต่น้อยครับผม
เขาจำเราได้ไหมรู้ได้ไหมว่าเรา
อ๋อรู้จัก
ลำบากไหมการที่เป็นดาราเราต้องไปฝึกงานในช่วงเวลาที่ เรากำลังมีชื่อเสียง
อ๋อจริงจริงๆไม่เลยฮะก็แค่มันอยู่ที่การจัดการเวลา ใช่ก็แบ่งเวลาว่าแบบเออเราต้องเอางานเวลามาทำงานตรงนี้แล้วตอนเรากลับบ้านเนี่ยเราก็ต้องกลับไปปั่นงานเนาะใช่ปั่นงานส่ง
วันนั้นเจอข้อคุณกับของเอวีอยู่ไหมล่ะงานจุง งานจุงของเอวีอ่ะ
การเป็นดาราก็คือไม่ได้มีแบบว่า
ไม่รู้งานอะไรไม่รู้อะ
หรือว่าอ้าวไปทำไปดังก็เลยแบบพี่
เกี่ยวกับประกันอะไรที่อย่างบ้างนะ
ช่วยมา
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่คือทุกคนก็ต้องทำเต็มที่ครับผมใช่ก็
เดี๋ยวฝาก power bank มาให้ ไปงานแต่งว่าพรุ่งนี้
ช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยก็ต้องอาจจะแบบเสียสละเวลานอนไปบ้าง
อ้าว
แบ่งเวลายังไง
เออก็
อ๋อ
เสียเวลานอนนิดนึงใช่แต่ว่าผมก็โอเครับได้
งานเดิมอ่ะนะ จัดอีกแล้ว
ก็
ลูกค้าอีกแล้ว
ทำงานแล้วก็ทำงานตรงนี้มันสนุก
อ๋อแต่ส่วนมากมันอยู่แค่เลยนะอยู่แค่ที่บ้าน
อยู่ที่ใช่อยู่ที่บ้านครับผมมันก็จะแบบจะค่อนข้างสบายไม่ต้องเดินทางเยอะ
ก็คือกลางคืนทำงานส่งที่เขากลางวันก็
ใช่ใช่เป๊ะเลย
ชี้นำเหรอ
<laughs> ก็อันนี้เคยผ่านมาก่อน
เออ อ่ะพี่ถามเรื่องซีรีส์อ่ะในโคฟ้าเราจะออก เห็นว่าเราออกทุก EP เลย
<laughs> ใช่จริงๆก็มีคนก็พูดไปแล้วแหละว่าแบบเออออกทุก EP ใช่
จุงหรือดังพูด
น่าจะจุงนะน่าจะจุงเคยพูดไปก่อนใช่ก็ยืนยันครับผม ในออกในโหมดแฟนเลยครับใช่ ตอนแรกยังไม่ได้เป็นไง
ตอนนี้เป็น
ตอนนี้
มันจะมีความ หวีดแค่ไหน
ก็อย่างที่ EP แรกของSky in Your Heart เนาะพวกฟังผมก็มีใช้การใช้โควต้าไปเรียบร้อย <laughs> โควต้าจูบแก้มครับผมหอมแก้มต่อหน้าพี่ชายเลยใช่ ก็จะหวานไปหวานเรื่อยๆใช่
พัฒนาการของบทตัวละครจะเป็นยังไงพอมาเป็นแฟนกันแล้วก่อนหน้านี้คือว่าเราจีบกันนั่นนี่อะไรเงี้ย
อยากจะบอกการพัฒนาของคาบคลื่นดีกว่าเพราะคาบคลื่นเนี่ยตอนแรกจะไม่พูดเลยเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแบบพูดยากมากตอนเนี้ยเป็นแฟนแล้วคือแบบพูดไม่หยุดใช่
ระหว่างพูดไม่หยุดกับการกระทำมันไหนมากกว่ากัน ภาพพื้น
การกระทำ
ถึงเนื้อถึงตัวมากกว่า
ใช่ตัวมากกว่า
แล้วดังเนี่ย
ดาวเหนือก็ตอนแรกก็ไม่ยอมเนาะแต่ว่าหลังๆก็แบบเป็นแฟนแล้วอ่ะก็แบบอาจจะยอมเขาบ้าง
ก็คือดาวเหนือมีเคิร์ฟเหรอ
ใช่ใช่ เลิกแล้วเลิกเล่นตัวแล้วปล่อยไปเลยยอมใจ
แสดงว่าทั้ง8 EP ก็คือจะมีคู่
คู่เราออกมาตลอด
ใช่ครับผมจะได้เจอหน้าพวกเราแน่ๆครับ8 ตอน
ก็ไม่มีคนลืมแน่นอน
ใช่ครับผมใช่
แล้วมันจะมีพัฒนาการไปมากกว่านี้ไหมจากการเป็นแฟนแล้วจะต้องแบบอะไรเพราะว่าคู่พี่เราเพิ่งเริ่ม
อ่า
แต่คู่เราก็จะแบบว่า
พวกเราเหมือนว่าเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ
หวานไปเลยคือ
จริงเหรอ
ใช่คือหวานเลยคือแบบเหมือนดีดนิ้วอ่ะปึ๊กอย่างเงี้ยคือแบบคาบคลื่นกลายเป็นคนหวานไปเลยใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าเปลืองตัวมากกว่าตอนเป็น
ใช่คำถามเพิ่มตัว
เปลืองตัวมากกว่าตอนเป็นซีรีส์ของเรา
อะไรนะ
แสดงเปลืองตัวมาก
กว่าใน part ของเรา
กว่าใน part ของเรา
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ก็ มากกว่าใช่มากกว่าเยอะเลย
แล้วหลังจากนี้จะมีผลงานให้ชมกันไหม
<laughs>
อ่ะจริงๆกระแสเราคือกระแสเราการ์ตูนกำลังมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
กระแส
มีครับผมอยากให้ทุกคนติดตามมากๆมีแน่นอนครับผมแต่ว่าเรื่องเนี้ยแล้วแต่ดาวแต่ว่าต่อไปเป็นแล้วแต่ค่ายครับ
พี่ยุ้ยได้ยินไหมพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยได้ยินไหม
ฟังลูกก่อน
พี่ยุ้ยก็บอกว่า
<laughs> พี่ยุ้ยบอกจ้า
พี่ยุ้ยบอกแล้วแต่มึงจ้ะ
ใช่ครับผมอยากให้ทุกคนติดตามครับผมจริงอยากจะบอกว่ามีแน่ๆครับผมแต่ว่ายังไม่อยากพูดมาก
ก็แสดงว่ามีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วว่าจะต้องมีคู่เราจะมาต่อ
ว่าเรือเราจะได้พายกันไปเรื่อยๆ
เราจะเล่นต่อไป
ครับผมใช่แรกต่อไป
ไม่เป็นตำนานแน่นอน
ใช่
นี่
ไม่จมไม่จม
พี่ยุ้ยบอกว่า
ไม่จมไม่จม
พี่ยุ้ยบอกว่ากูให้กูเดินบ้างทางอ่ะ ฝากว่า ว่าคู่เราจะอยู่ทั้ง8 EP ครบ
ครับผมเดี๋ยวขอฝากแล้วแต่ดาวก่อนแล้วกันจริงๆจบไปแล้วแต่ว่าสามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน Viu ครับผมก็สำหรับคนที่แบบดองอ่ะแบบดองไว้ตั้งแต่ EP 1แบบ อยากดูทีเดียวไม่อยากรอ1อาทิตย์1อาทิตย์อย่างเงี้ยก็สามารถดูได้แล้วนะครับผมแล้วอีกอย่างเนี่ยคู่ของเราเนี่ยดังกับจูนก็จะไปอยู่ในขั้วฟ้าของผมด้วย ซึ่งแบบเป็นบทแฟนเนี่ยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามความหวานใช่
โอเคเรียบร้อย
โอเคครับขอบคุณครับ